สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบเขาอีกแล้วเนาะเขาอยู่ Play Puzzle ค่ะวันนี้เนี่ยเขาก็จะมาตอบคำถามพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนาะ ซึ่งมีน้องคนนึงถามผมว่า พี่ครับ ช่วยสอนเพิ่มตำแหน่งข้าหลวงให้หน่อยได้ไหมครับ โอเคเลยเนาะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนมาถามเนาะเกี่ยวกับการอัพคู่หู หรือว่าเลื่อนขั้นคู่หูว่าต้องมีไอเทมอะไรหรือว่าต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะคือเขาก็ได้ทำไปแล้วเนาะอยู่ในคลิปที่ นี่เลยจ้ะ คลิปที่8เนาะเป็นคลิปตอบคำถามการเลื่อนขั้นคู่หูต่างๆเนาะแต่วันนี้เนี่ยเขาก็จะมาสอนวิธีการทำนั่นเองเนาะว่าทำยังไงบ้างเนาะเผื่อเพื่อนๆจะได้แบบนำไปปรับใช้กับการเล่นเกมนี้เนาะ อันดับแรกนะเพื่อนๆเข้าไปที่เกมของเราเนาะไปที่งานในวังคือให้เพื่อนๆเนี่ยทำการเก็บสะสมไอเทมทั้ง3ไอเทมนี้ที่เขากดไปเนาะทั้งหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นชาเอยหรือว่าอะไรเอยก็ตามเนาะคือพยายามกดทำให้หมดเนาะมันเป็นงานในวังก็คือเราสามารถเอาไปอัพ คู่หูของเราได้เนาะ ก็คือถ้าเป็นพวกงานในวังเนี่ยถ้าเราเอาไปอัพคู่หูของเราเนี่ยก็คือ เราสามารถเอาไปอัพแบบพวก EXP หรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่หูของเขาเนาะถ้ามีอะไรที่สามารถอัพได้ก็อัพไปเลยเนาะ นี่อันนี้จะเป็นวิธีการเลื่อนขั้นเนาะการเลื่อนขั้นเนี่ยเราต้องมีหมวกก่อนเนาะซึ่งหมวกเนี่ยหาได้จากกิจกรรมต่างๆเนาะ นี่ในส่วนนี้แล้วก็พออัพไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดติ๊ก อัพเลเวลทั้งหมด10เลเวลเนาะมันก็จะใช้สมุดที่เราไปเก็บจากการชงชาหรือว่าทำงานในวังนั่นเองเนาะนี่มันก็จะหักค่าไปแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตอนนี้ก็เขาก็เลื่อนขั้นเป็นคนสนิทอยู่อีกเนาะก็คือ เป็นผู้ติดตามหรือว่าผู้ช่วยข้าหลวงของเราเนี่ยเป็นชื่อสีเขียวๆเนาะ แต่ถ้าเป็นขั้นที่150เนี่ยจะเป็นแบบสีฟ้าๆเนาะ เดี๋ยวเขาจะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเหมือนกันเนาะว่าตัวสีฟ้าเนี่ยเขาทำยังไงบ้างเนาะ ซึ่ง นี่ในส่วนนี้พอเราอัพเลเวลจนถึง150แล้วใช่ไหมเราสามารถกดอัพได้เลยเนาะถ้าเรามีหมวกพร้อมแล้วนะ ถ้าเรายังมีไม่พร้อมอ่ะก็สามารถแลกในวังได้นะในวังหลวงอะไรอย่างเงี้ย ที่เราไปอยู่วังหลวงของคนอื่นต่างๆก็ถ้าเพื่อนๆอยู่วังที่แบบเลเวลสูงๆเนี่ยก็สามารถแลกหมวกพวกนี้ได้เหมือนกันเนาะ นี้จะเป็นรายละเอียดของขั้นตอนในการอัพหมวกต่างๆนั่นเองเนาะก็จะมีแบบตั้งแต่คนสนิทเนาะคนสนิทก็คืออัพ100พ่อบ้านก็150แล้วก็หมวกสีม่วงๆหัวหน้าฝ่ายก็200แล้วก็ผู้ดูแลอะไรอย่างนี้ก็ 50แล้วก็หัวหน้าผู้ดูแลก็ นั่นแหละก็ประมาณ 300 หัวหน้าฝ่ายใหญ่ผู้ดูแลก็ 350 เนาะแล้วก็หัวหน้าชั้นพิเศษก็ 400 นั่นเองเนาะก็คือมันจะไต่ตามเลเวลของคู่หูของเราหรือว่าข้าหลวงของเราที่มี level up ขึ้นต่อๆไปเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะที่เขามาพูดถึงรายละเอียดลงเชิงลึกให้เนาะสักนิดนึง ก็ถ้าว่ายังไงก็เขาก็ขอขอบคุณน้อง น้องที่เข้ามาถามทุกคนเลยเนาะแล้วก็ขอบคุณน้องคนนี้มาที่อุตส่าห์มาถามแล้วก็ได้มีเวลามาตอบคำถามน้องเนาะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากที่ให้การสนับสนุนเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาดูหรือว่าคนที่เข้ามาอุดหนุนสติกเกอร์ไลน์เขาหรือว่า เข้ามา ดูงานต่างๆของเขาเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นติดตามหรือว่ากดไลค์ก็ขอบคุณมากๆเนาะถ้าว่ายังไงก็เขาก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะถ้าใครมีคำถามหรือว่าอะไรสงสัยรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถกดสอบถามไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะหรือไม่ก็ ไปที่เพจเขาก็ได้เนาะเขาก็มีเพจเหมือนกันเนาะ ถ้าว่ายังไงก็ เขาก็ขอตัวลาไปก่อนนะขอให้น้องๆเล่นเกมนี้กันอย่างสนุกสนานเนาะแล้วก็ขอให้ได้ไต่แรงค์แบบสูงๆไปเรื่อยๆเนาะยังไงก็ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะที่ให้การสนับสนุนค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย